ความเดิมจากปีที่แล้ว เอาเหี้ยเหี้ยลุกลุก โอ้ไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยลุกดิ เอากูจะไปเอาดาว เฮ้ย จะตายนั่น ไอ้เหี้ยมันจะไหล โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผมครับเจมส์นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Short Life 2 นะฮะ ก็ภาคแรกเนี่ยก็ได้ทำไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหลายเดือนได้นะฮะ ที่จริงภาค2เนี่ยมันออกมานานแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยเหมือนจะเพิ่งมาเห็นนะ ก็เลยคิดว่าทำซะหน่อยดีกว่า โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็เริ่มเลย ไป ก็ปุ่มบังคับก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่เหมือนแค่ด่าน กับภาค2แค่นั้นแหละ โอเค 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 ก็ด่านแรกก็น่าจะ ง่ายๆก่อนนะ basic basic ใช่ไหม มีเจ็บตัวนิดหน่อย โอเค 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 เวล2เวล2กูยังไม่ทันทำอะไรเลย หมอบรอเลย เดี๋ยว นี่มันเป็น skill เอาเฮ้ยเจ้าดาวกูเจ้าดาว กูเจ้าดาวกูเจ้าดาวไม่ได้ดาวเลย โอ้โหเสียง ดาว ดาว ดาวจ๋า โอเค ก็ไม่น่ายาก โอเค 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 ไป ไป ฮึบ <coughs> ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก กูลอยไปแล้ว เอาดาวด้วย ซูเปอร์แมน โอเค ควยไอ้เหี้ย อยากได้ดาวมากอยากได้ดาวอยากได้ดาว เออถึงแล้ว อุ้ยเหี้ยต่อหน้าเลย โอเค เหี้ยโอเค โอเค ไปกันไวหน่อยนะ ไปกันไวหน่อยโอเค โอเค โอเคโอเค เอ้ยเอ้ย โอ้โห <laughs> เออยังไปได้ของมันเนาะ ขาโอ้ shit โอ้ shit โอ้ ไอ้เหี้ย ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย โอเค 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 ขอเท่ๆหน่อยละกัน มาเปลี่ยนตัวละครกันซะหน่อย ไปไอ้หนุ่มไป เออนั่นแหละ ยังไง ยังไงยังไงโอ้โหเป็นไง ก็รอดอะครับก็รอดอะครับ อะไร โอเค โอเค อ้าวไอ้สัสเอ้ย เส้นชัยอยู่ตรงหน้าแท้ๆ โอเค เฮ้ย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 โอ้โห รอดได้ไงเนี่ยพี่เอ้ย โอเคมีด ม็อบอันนี้ไม่ได้แดก โอ้โอ้โอ้ เป็นไง เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไปเอาดาว มึงฮึฮึอยู่นั่นแหละไม่ยอมขึ้นไปกู เอา ไม่ขึ้นเหรอ เฮ้ย กูเอาดาว เฮ้ย น่ะไม่ได้มันไม่ได้โอ้กูไม่เอาแม่งละ เขว ไม่ได้แดกไม่ได้แดก มา เอาเฮ้ยอะไรอยู่ดีก็ล่วง ไอ้เหี้ยนี่ตัวปัญหา ไอ้เหี้ยนี่ตัวปัญหา โอ้ยหัวหน้าเออ ขึ้นได้ไหมเนี่ยได้ต้องได้แหละ เฮ้ย เอา ตายเฉย What โอเค ไปไม่ต้องลงมาตรงล่วงหรอกไป แค่นั้นละ เอาตัวใหม่อีกแล้วอ่ะก็ได้ตัวใหม่อีกแล้ว เอาไปตาย <laughs> เอามาก็เอาไปตายอยู่ดี <laughs> เดี๋ยว จับจังหวะก่อน โอเค อ้าว เลือดไม่มีสักแอะตายได้ไงวะ รอด ก็ไม่ได้แดกอะครับ ไป อ๋ออันนี้ ก่อขึ้นไปก่อขึ้นไปก่อขึ้นไป ยังไง อะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่ไม่ได้แดกควาย แต่กูมันจีเนียสอะนะ โอ้โหเป็นไงโคตรเท่ ก็อย่างเท่อะครับ อันแน่ ขึ้นไป เฮ้ยจะ <laughs> ทำเสียงเนาะไอ้เหี้ยดูทำเสียงกู เสียงเอ้ยตาย <laughs> จะตายจะตาย ลูกก่อนจะตายจะตาย ไอ้ห่าเอ้ยลายเต็มตัวไม่มีแรง เดินไปคานไป คานไปสิเออ กูเดาได้ว่าระเบิดแน่ๆนั่นไง นั่นไง มีกี่ลูก มีกี่ลูกมีกี่โอ้ยรอดไว้ โอเค เฮ้ยเสียงฮอ เฮ้ยมีฮอมารับด้วยเว้ย เอาขึ้นก่อน ไปไอ้หนูโอ้โหเส้นชัย โคตรเท่ ไอสัตว์โดนยิง โอ้โหแล้วก็ลอยขึ้นไปได้นะ มึงยอมโดนยิงเพื่อลอยขึ้นไปได้นะเป็นกู ไอ้เหี้ย แหมแล้วไม่ตายด้วยนะ ลุย ลุย ไปไอ้หนูลุย โอเค โอเค ลอยไปเลยพ่อหนุ่ม เฮ้ย เย่ โอเค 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 ด่านที่11เอ้ย ไปไปไป นั่นละ เฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย <laughs> ดูท่า <laughs> ดูท่ามัน บักไอ้เหี้ย เอาดาว โอ้โหมูเฮียมุกนี้เล่นแล้วเปลี่ยนด่านบ้างดิ โถ่ อันแน่โอ้โหไอ้สัสเฮ้ย โดนได้ไง แต่ก็ผ่านว่ะ ก็ผ่านว่ะ ก็ผ่านว่ะ ลงไปก่อนไอ้หนู เราต้องเล่นเกมไหมอย่าให้เกมแม่งเล่นเรา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอ้ยจะปาตูดกูเอ้ย เกือบสแคปตูดกูแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยทีนี้ไม่โดนไอ้สัส โอเค อย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว สัตว์ นี่ไม่ได้แดกกูรู้เหลี่ยมมึงควาย ว่าพ่อกูตายไปเมื่อกี้ไงกูเลยรู้ <laughs> อย่าบอกนะว่า โอ้โหไอ้เหี้ย ฝีแตกแตกที่ตูดด้วย อุ้ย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  ดีนะผมตาไวนะผมก็ เอ๊ะมันจะยิงตูดกูไหมวะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> หวย โอเค โอเค แขว นึกว่าจะแน่ เอาจับดิลูกพี่ นี่เอาไปข้างหน้าสิเพื่อนเอ้ย <laughs> เฮ้ย เส้นชัยอยู่ตรงหน้าเส้นชัยอยู่ตรงหน้า ก็ขอเก๊กหน่อยละกัน ไป ซึบ ทำเหมือนเซียนว่ะแต่พี่เรียนมาเอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นหนูใจเย็นสิโธ่ ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนใจร้อนไม่ได้โธ่ อะไรเนาะ ไม่ได้แดก ก็ไม่ได้แดกครับมีกี่ลูกโอเค2ว้าวเจอกันหน่อยไหม เจอกันหน่อยไหม อันแน่ อันแน่ อันแน่โอเค ฮู้ โอเค เอาป้ามาตายซะหน่อย เร็วเลยป้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไม่ระเบิดแต่เนี่ยระเบิดไอ้เหี้ย อุ้ยสะเก็ดสะเก็ดสะเก็ด ไอ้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  ฟึบ เอ้ย เอาขึ้นไปสิเอ้ย โอเค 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 อันแน่ไม่ได้แดกอันแน่ไง จืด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  จืด นี่เป็นไง โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์ ไม่ต้องสงสัยนะมีดมาได้ไง อะไรเอ้ยโอ้โห ไอสัตว์ไม่ตายว่ะนับถือใจมึงจริง เฮียกลางกระบาลขนาดนี้ หมอบก่อน โอเค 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 โอ้มุกเดิมอีกแล้วเฮียโถ อะโถ อุ้ย ไอสัตว์มุกใหม่ <laughs> มา <laughs> สัตว์ โอเค โอเค โอ้ หวาน ไม่ได้แดก <laughs> ขึ้นดีๆ ทำไรเนาะป่ามดแรงนี่ ไปเลย เย้ เข้าเส้นชัยด้วยอุ้ย โอเค นี่ไง โอ้ ยังไงอ่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีแรกไม่ตายหรอกไอ้สัตว์กูไม่น่าหันหลังไปหรอก โอ้ โอ้โห หมอบ <laughs> อุ้ยเหี้ยเฉียดหน้า โอเค โหมุกเดิมทุย มุกเดิมอีกแล้วอ่ะ โอเค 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 อะไรอะไรเฮ้ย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  อุ้ยหมอบก่อนโอเค โอ้ยทัน เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า โอ้โหอันเดิมอีกแล้วโถ อุ้ยเหี้ยเกือบโดน โอ้โห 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 มีปรับโหมดไหมอยากได้โหมด hard ว่ะ โอเค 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 ไอ้เหี้ย ก็โหมดนี้ก็พอดีพอดีนะไม่ได้ยาก แหมไม่มีสติไง เฮ้ย ให้มันได้งี้สิให้มันได้งี้สิ เหวี่ยงตัวเข้าไปเหวี่ยงตัวเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยว มันจะวนเข้ามาไหมโอเค โอเค เตะลงไปก่อน ตั้งสั้นละ <laughs> เสียบกูอีกแล้ว โอเค โอเค โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับ Short Life 2 นะครับ หรือว่าภาค 2 นั่นเองนะฮะ ก็มีทั้งหมด 20 ด่านนะฮะ ก็เหมือนกับภาคแรกเลยนะฮะ ส่วนความสนุกเนี่ย ผมว่ามันสูสีนะ แต่ว่าภาคนี้คือเหมือนมันมีด่านใหม่เข้ามานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปสนุกๆ <laughs> แบบนี้ออกไปอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสนุกเพื่อนๆหรือเปล่า ก็ผมก็สนุกอยู่คนเดียวแหละ บ๊ายบาย วู้